เห็นข่อยไปลงคลิปสมรีปีปีดสมรีเพ่เมาข่อย บางทีอ่ะ ข่อยจะมีมูมีพวก เสียภาพลักษณ์ CEO หมด ไปลงคลิปเมาแปะเมาแป๊ด ตั้งใจฟังนะ เมาแปะเมาแป๊ดเนี่ยคือนอกเวลางานของฉัน คันบทบาทในเวลางานข่อยเนี่ยข่อยเปะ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  ข่อยเอามือปาตู้นี่สกปรกนี่ข่อยก็หูแม่นบ่แต่ในพาของข่อยข่อยไปหาหมูหาพวกหาบิวจิตริยาหา นี่ในวงการข่อยกับมารีเปะเปะตามภาษาข่อยแต่ถ้าเกิดโหมดทำงานค่อย ปึ้งปึ้งปึ้ง ได้ให้กลับบ้าน ได้ร้องไห้กลับบ้าน เหมือน อะไรก็ช่างนะไม่ได้บอกว่าอะไรแต่ว่าเรามีพี่มีน้องมีญาติมีอะไร อ่านเราแรกเราเอาตัวเราก่อนให้รอดก่อน สุดท้ายเราต้องมี safe ของเราเองหลายๆขั้นเพราะเวลาคุณเซโลงังคุณทุกข์คุณล้มอ่ะมันต้องตัวคุณเองเพราะในวันที่ผมล้ม วันที่ผมมีเงิน0 บาท ไม่มีใครไม่ได้มีญาติคนไหนมาโทรว่าจะ ฮัลโหลสิเนี่ยไม่มีญาติคนไหนโทรมาว่า1 2 3 4 5 6 9 10อะไรไม่มี บ่มี อย่ากินหลายรักษาสุขภาพแน่ จริงๆแล้วทุกคนรักตัวเองหมดเลยครับเราจะรู้ limit ว่าเรายังไงผมนอนเยอะเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ผมปิดวงผมได้นอนเยอะแล้วก็ผมได้คิดงานเยอะ เห็นอย่างเงี้ยแต่ละวันทำอะไรเยอะมาก ถ้าเป็นคนอื่นผมเลยคิดแล้วว่าผมลองคิดเล่นๆนะว่า ถ้าคนอื่นเป็นฉันเขาจะทำได้ไหมวะ เพราะวันหนึ่งมัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบก กระตุ้นและแอนแบกอะไรเงี้ย เราแอบคิดอยู่แต่ว่ามันก็ คิดไปก็ไร้ประโยชน์ ในวันที่เราลำบากทุกข์ยากไม่มีพี่น้องไหนมาสนใจเราหรอก ซูมือนี่ข่อยได้ดีมิแต่ว่าละอันมิแต่ว่าหลานข่อยลูกข่อยเลนข่อยล้วนข่อย ตะกี้ละนะพากันมังมีบ่ได้ว่าเอิ้นกูไปกิน KFC เทีย กูจำไล่เงี้ยว่าสั่น KFC ก็อยาก KFC ก็อยากกินอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่เอิ้นนะสิแม่ ก็จำว่ากูสิกินกูยังมากูจะมีเงินซื้อ KFC เด้อ กูสิเรียนตะกี้อยากเรียนพิเศษหลาย ไปรีเบิ่งเขาได้พิเศษจนโตคล้องน้ำอีสีเต็มทรง อยากแต่ก่อนอยากเรียนพิเศษอยากเรียนภาษาอังกฤษ เพราะมีเงินเขาเอาเดือนละ500ว่ามีปัญญาเรียนไปปีนหัวฟังเขาเรียน โต๊ะขี้ตมบะนี่ ตุ่มเขาเอาหัวเขาหัวเราเยาเฮ้าบะนี่ ยากกันแล้วว่าโอ้ยลูกเอ้ยอย่าไปปีนมันเขาเถอะลูกเขาบ่มีเงินเรียนหนังสือพิเศษ
ไปแล้วเกมไปแล้ว
ตอนนี้นะ แม้ถึงกระทั่งตอนนี้นะตอนนี้ค่อยกำลังแบบมีชื่อเสียงโด่งดังผู้ใดก็หุ่มล้อมข่อยบ่ตื่นเต้นข่อยบ่พิศวาสเลย เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นละครเนี่ยมันเป็นละครมันเป็นทุกอย่างเกิดขึ้นตามความนิยมชมชอบ โลกคือละครชีวิตคือละคร เราอย่าไปตื่นเต้นอะไรมากเรายึดหลักความเป็นจริงไง ถ้าวันไหนคุณตื่นเต้นกับโลกที่เป็นละครอ่ะคุณจะ หยุดสติหลุด ตื่นขึ้นมาคุณต้องกินข้าวคุณต้อง1 2 3 4แม่นบอ โลก ทุกอย่างตอนนี้คือเป็นละครไปหมด แต่สิ่งที่เขาต้องมีคือความจริงใจความซื่อสัตย์และพื้นฐานความเป็นจริง และเราจะรอดปลอดภัย ในทุกสายงานสายอาชีพ แต่ผมโชคดีนะที่ผมมีคน support เยอะอันนี้ก็ยอมรับตรงๆว่ามีคน support เยอะมี FC ที่ดี ครับในวันที่เป๋มาเลยเป๋เป้เซโลงานเข้าเรียงในวันที่เลี้ยวเข้าป่า วัดป่าดงดิบเขาก็ยังดึงเราขึ้นมาได้ในวันที่เราปิดเปิด GPS ผิดทางเขายังดึงขึ้นมาเราได้แต่สิ่งที่เราต้องตอบแทนเขาคืออะไรผลงานที่ดีคุณภาพที่ดี สร้างความสนุก อย่ามีแต่คนอย่าหัดเป็นคนรับอย่างเดียวให้บ้าง จริงๆผมจะอย่างหนึ่งมาเราอย่าเป็นคนรับอย่างเดียว เราต้องให้บ้าง เพราะถ้าเกิดเราไม่เคยได้ให้เลยเรารับอย่างเดียวนะเพราะวันหนึ่งที่เราไม่ได้รับอ่ะ มันจะรู้สึกแปลก
การไปเอาใครมา
มาอยู่ขอนแก่นก็มาเจอบอสโน้ตมาเจออันนี้นู่นนู่นนี่นั่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเรา
เออคืออยู่
แต่ถ้าเกิดจะบอกว่า จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นกับใครทั้งสิ้น แม้กระทั่งลูกน้องเก่าหักหลังจากคน เขามาขอโทษทุกคนจริงๆลูกน้องเก่าเคยหักหลังแดนเซอร์เก่าที่เคย ออกจากวงเก่ามาหาผมอยู่หลังเวทีมาไหว้ผมหมด ผมก็ให้อภัยนะ
วันนี้
ถ้าเป็นคนอื่นน่ะเกลียดกันจนวันตาย
เขาต้องทักการหาอีกได้มันบอก
ผีก็ไม่เผาไม่มาเผาเขาผี แต่ว่าเราน่ะ
เขาบอกว่าไอ้
เขาทำร้ายเราแทบตาย
มาตอบโต้
เขาด่าเราแทบตายข่อยแห่ไพ่เขาอีหลี คนยังข่อยดิ
ตอบมันสิได้อีกมันบ่
ในวันที่ ในอดีตใครทำร้ายเราวันนี้เขามาขอโทษเราเราจะให้อภัยเลยเพราะว่า
ลอยพอเลย
สุดท้ายถ้าเรามีแต่ความทุกข์ในใจเราเวลาเราตายเราตายแต่ไม่หลับเราต้องอย่าโกรธใคร
แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่แล้ว
อย่ามีอย่างค่าใจ
โอนเลย
วันนี้มีอะไรคาใจอะไรคุยกันเลยมีอย่างค่าใจดีบอกกันเลย
พรุ่งนี้ก็สรุป
มีอย่างบ่สบายใจบอกกันเลยเหมือนข่อย
ยอด
ถ้าข่อยอยู่กับใครเราข่อยบ่สบายใจข่อยรู้สึกว่าข่อยไม่ใช่พื้นที่ของข่อยข่อยหนี ข่อยถึงมาอยู่ทุกมือนี้ได้ ข่อยอยู่แล้วเขาทุกข์ใจ อยู่แล้วทุกข์ใจอยู่แล้วลำบากใจอยู่แล้ว มันไม่ใช่พื้นที่ของเราอะเราก็ไม่อยู่ หลังๆมาไม่ค่อยเป็นคนที่ขี้ไม่ค่อยเป็นคนขี้เกียจใจคน ถ้ารู้สึกว่าโดนเอาเปรียบก็แค่ถอย ไม่ไปต่อสู้ไม่ไปด่าอะไรถ้าคุณเอาเปรียบฉันฉันจะถอย แล้วฉันจะไปอยู่อีกที่หนึ่งจริงๆเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่อยากให้ไปปรับปลูกฝังลูกหลานเด็กน้อยคนบ้านเราว่า สร้างสารมันบ่มีพ่อมีแม่มันเป็นไงสิ เบิ่งข่อยนี่ คำว่าพ่อมีพ่อแม่นี่แหงเขาเห็นเขาแข็งแรง
ก็วีก็เป็นราคาเปิดก็วี
แต่ข่อยบ่เคยไม่เคยไปโทษพ่อโทษแม่เลยที่เป็นอย่างเจ้าก็เห็นข่อยเกิดมาแบบบ่มีพ่อมีแม่ไม่เคยโทษ
ไม่ได้มาตั้ง
เพราะคุณโชคดีที่คืนนี้เกิดมาเป็นคนแล้ว กะล่าหยังกระเบื้องข่อยเจ้ากระเบื้องข่อยว่าข่อยเจ้ากับหูจักเบิร์ทุกอย่าง FC ข่อยน่ะ หูจักพื้นเพข่อยเบิร์ FC ข่อยน่ะพ่อข่อยบอกผมมีอะไรผมสู่ฟัง FC หมดทุกเรื่อง
โอ้ยได้10 คนเนาะ
เอา ซูมเอ๋นอส่งทุกวันนี้ส่งเสียใครบ้าง ยา กับน้องป่วยติดเตียง ป้ากับบริการอะไรป้าก็เป็นนี่ผมก็ต้องส่งเสียทั้งยาแล้วก็อาหารการกินเงินเดือนป้าและย่าต้องดูแล คุณพ่อ คุณพ่อบุญรอดคุณแม่ น้องๆต่างมารดาอีกสอง แล้วก็ ดีหน่อย
ใช่หมอร้องค่ะ
น้องลูกพี่น้องก็ไปช่วยงานเราได้
ใช่ไปคอนเสิร์ต
ลูกอีกสอง ถ้าลาขอเดือนหนึ่งนี่ค่าใช้จ่ายของเขาเดือนหนึ่งเนี่ยคือเดือนละอย่างนี้เลย
จ้าจ้า
โอ้ยข่อยดินได้พี่น้องข่อยดินเขาดิ ใครว่าข่อยสบายข่อยไม่ได้สบายเด้อข่อยดิ้นดิ้นนี่คืออะไรถ้าเราขี้เกียจหนึ่งวิ คนข้างหลังก็คือจะลำบากใช่สิไหมพี่น้อง ข่อยก็เลยหยุดแทบไม่ได้มันเลยทำให้เราหยุดแทบไม่ได้ อยากนอนตื่นสายสัก10 นาทีลองดูซิ
เชิญขึ้นเลยครับ
แต่พอ10 นาทีนั้นอ่ะมันสูญเสียไป
อ๋อแต่ว่า
มันจะมีอะไรตามมาอีกเยอะข้างหลังเลยเป็นร้อยคนเลยนั่นแหละคือทำให้เรา เมื่อยยังไงก็ต้องลุกขึ้นมาไลฟ์สด โซะไปได้ก็ต้องแต่งหน้าขึ้นมาไลฟ์สด ง่วงไปได้ก็ต้องลุก อยากนอนเบิ่ง Netflix บ้าบ้าบออยากนอนนะแต่ว่า Netflix 1 ชั่วโมงฉันมานั่งอย่างอื่นฉันมาทำอย่างนี้อย่างนี้มันได้เงินกว่าก็เอา Netflix เตียงทิ้งออก แต่ก็มีหน่อยแบบ relax หน่อยก็แค่อันนี้อันนี้ก็คือพอได้แบบ พอได้ว่า relax พอได้บอกกับ FC เนี่ย เกมก็ไม่เคยเล่น เกม เนี่ยไม่เล่นเลยเพราะว่า บางคนอาจจะมองว่าเกมเป็นเรื่องผ่อนคลายแต่ว่าสำหรับข่อยมันเครียดกว่าเก่าเนาะ เกมเล่นแล้วเครียดกว่าเดิมแถมไม่ได้เงินก็เลยไม่เล่น ข่อยเอาเวลาข่อยไปเล่นเกม ข่อยไม่เคยเล่นเกมเลยแต่เป็นคนว่าไม่เคยเล่นเกม เล่นอยู่ล่าสุดตอนเป็นประถมแต่ว่าพอจบประถมแล้วก็ไม่เล่นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเกมไม่มีประโยชน์ต่อชีวิต แต่ว่า ไปเบิ่ง YouTube ไปเบิ่งเขา
เป็นโรคขาวติดต่อกัน
ธุรกิจไปเบิ่งอินฟูเอาเวลาไปเรียนดูไปดูคนที่เขาสำเร็จ
โรคขาว เป็นโรคขาวติดต่อกัน
อันนี้จะดูเรื่องนี้ เป็นหลัก ทำไมคนนี้เขาถึงพันล้านหมื่นล้านเขาคิดอย่างเขาบอกอย่าง
เอา
เขาเจ๊งย้อนอย่างแล้วเขา ติดคุกย้อนอย่างเขา
เป็นโรคติดต่อเด้
อย่างสิเขามาเป็นคนเรียนรู้ แต่ครับข่อยบ่อยากอยู่อย่าง ที่มันบ่ได้เงินหรอกข่อยบ่เบิ่ง ก็ไปเที่ยวโฮสเมื่อ4 ปีก่อนไปเที่ยวโฮสอยู่ไปเที่ยวบาร์โฮสอยู่ที่พัทยา จนได้ก่อเกิดฟินคลับเพราะไปเที่ยวผับที่ชื่อว่า Eleven ตะกี้เนี่ยข่อยไปเที่ยวอันนี้ให้เครดิตเลยว่าสมัยก่อนบาร์โฮส Eleven เนี่ยคือเลิศมากดีมาก เด็กโฮสเนี่ยเป็นร้อยคนอยู่บนฟลอร์
ติดจากพี่เดือนแล้ว
ข่อยไปยืนเบื้องป้าด280 บาท280 บาทอยู่พัทยาบ่แม่น340บ่วะ บักอันนี้ได้ร้อยดื่มบักอันนี้ แล้วข่อยก็นั่งคูณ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 ว่ามื้อหนึ่งเขาได้จักบาท นั่นแหละคือแรงพักดันที่ข่อยอยากให้เปิดเห็นบ่ ไปครั้งแรกไปนั่งคูณคูณคูณเลขว่าไปนั่งคูณเลขว่า บักอันนี้ได้50ดื่มร้อยดื่มร้อยดื่ม10ดื่มร้อยดื่ม ร้านอีเลเว่นพัทยาเป็นต้นกำเนิดของฟินคลับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการที่มีฟินคลับพวกนี้คือร้านอีเลเว่นพัทยา ตอนนี้น่าจะปิดไปแล้วเป็นชื่อใหม่ไปแล้ว อันนั้นคือปังมาก
ก็จะไม่พอด้วยนะ
อันนั้นคือปังมาก
บอสกินข้าวหรือยัง
กินแล้วลดหุ่นอยู่ไม่กินข้าวเย็นอ้วน ไปแล้วเดี๋ยวมา
วันศุกร์ วันศุกร์เขาแต่งธีม
เรื่องเหมือนเรื่องดิ้งอะไรเงี้ย มุจะต้องเข้าใจข่อยได้ว่าข่อย เฮ็ดงานหลาย
ทั้งร้านเลยครับทั้งร้านเลย
เรื่องเสือข่อยเฮ็ดงานข่อยเฮ็ดงานเกินอายุข่อย
ขอบคุณด้วยแล้วก็
เพิ่ง25ปีนึง
ก็แนะนำว่า
จริงๆแล้วคน25ปีต้องไปกินไปเที่ยวไปม่วนไปแต่ว่าข่อยบ่ได้กินเลยข่อยก็ต้องกินเพื่อว่าข่อยเครียด บางทีเราเครียดบางทีเรามีความ เราแบกรับเนาะคือเราแบกรับ
จะได้
เหมือนพนักงานเรานี่ข่อยมีพนักงานสมมติพนักงานข่อยนี่ พนักงาน40คน50คน
อันเก่ากันเลยอยู่
ข่อยต้องเตรียมเงินจ่ายพนักงานเดือนนึงนี่คืออย่างน้อยคือ1 ล้านบาทค่าพนักงานเด้
เสียดาย
ทั้ง3บริษัท
เสียดายน้ำโค้กสองกระป๋อง
โตเกียวผู้ใหญ่บ้าน ฟินครับข่อยแบกรับเงินพนักงานนี่คือ1 ล้านบาทต่อเดือนบางทีเราก็ต้องผ่อนคลายยกบ้าง ให้เรานอนหลับหนึ่งนอนหลับสอง happy สาม enjoy กับบรรยากาศที่เรามีไม่งั้นถ้าเราอยู่กับปัญหาแล้วอยู่กับความเครียดตลอดเวลาแล้วโดยที่เราไม่ได้เจอความสนุกมันอาจจะ สมองไม่วิ่งใช่ไหมพี่น้อง ว่า พนักงานเงินเดือนข่อยพนักงานเงินเดือนค่อยมี ประมาณ50คนที่อยู่ในระบบพนักงานเงินเดือน เจ้าก็คิดเอา เจ้าคิดเอา50คนที่อยู่ในระบบพนักงานเงินเดือนของไฟ3บริษัทเด้ แล้วก็ บวกกับรายวันอีกประมาณไม่นับไม่ถ้วนเป็นร้อย
ไปก่อนนะครับ
กว่าคนรายวัน แต่มันได้นะมันได้มันเลิศมันสนุกแต่ว่า เราต้องมีสติในการวางแผนในการเรียงลำดับ ไม่งั้นเราจะสติเสีย
โอ้ที่บัตรเงินสดเลย
ส่วนมากนักธุรกิจนี่ ที่เขาใช้สมองเขาจะดื่มเหมือนเพราะดื่มเพื่อความผ่อนคลายลดความตึงเครียดในการใช้สมอง
ไม่เสียงมันดีเลยครับเมื่อกี้ก็เลย
จริงๆลดความตึงเครียดในการใช้สมองสองมือ พี่น้องข่อยสิลงเลยเถอะเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยถึงเวลา เดี๋ยวมาต่อไหม เดี๋ยวมาต่อช่วงประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่มเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนมีคุยงานนะครับบ๊ายบาย